สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนมาพบกับคุณครูชมพู่ในวิชาภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูชมพู่ตามหาเจ้าแกะหน่อยนะคะ โดยการเปิดภาพเจ้าแกะให้ตรงกันก็จะคู่กันนั่นเอง แต่เด็กๆต้องระวังเจ้าหมาป่าด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเจอภาพหมาป่าต้องช่วยคุณครูหาภาพชาวบ้านที่มีอาวุธเพื่อไปไล่หมาป่านะคะ และก็จะมีภาพเด็กคนหนึ่งด้วยนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูจับคู่หน่อยนะ เริ่มกันเลยนะคะ ภาพแรกค่ะ เจ้าแกะใช่ไหม ยังไม่ใช่ไม่นะหมาป่าจะกินลูกแกะแล้วเอาเป็นภาพเด็กใช่ไหมคะ หมาป่าก็ยังไม่ใช่ เจ้าแกะ ไม่ใช่ เมื่อกี้เด็กน้อยใช่ไหมมีเด็กน้อย เด็กน้อยกับเด็กน้อยนี่เองนะคะ เป็นต้นเรื่องของเรื่องนี้นะคะเด็กๆ แกะน้อยเราเจอแล้วแกะน้อยคู่กัน ต่อไปนะคะ เจอชาวบ้านที่มีอาวุธแล้ว ต้องไปปราบหมาป่านี่แน่จัดการเลย ต่อไปค่ะ เจ้าแกะน้อยกับแกะน้อยถูกต้อง และสุดท้ายใช่ไหมคะ ชาวบ้านไปปราบหมาป่าเลย เย้เก่งมากๆนะคะ จากเกมเจ้าแกะอยู่ไหน มีใครรู้แล้วบ้างคะว่าคุณครูชมพู่จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นิทานเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ พร้อมแล้วไปสนุกกันนะคะ นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ อยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำชั้นป.3 หน้าที่ 75 นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือแล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูชมพู่เลยนะคะ นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง เป็นคนชอบพูดจาเหลวไหล ตลกคะนองอยู่เนืองนิด บางทีไม่มีเรื่องอะไร ก็ปั้นน้ำเป็นตัวขึ้น หลอกล้อคนเล่น อยู่มาวันหนึ่ง เด็กคนนั้นพาฝูงแกะไปกินหญ้าที่เชิงเขาริมชายทุ่ง พอเขานึกสนุกขึ้นมา ก็วิ่งทำหน้าตาตื่น ไปร้องตะโกนบอกชาวบ้านว่า มาเร็ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่าพากันมาเป็นฝูง จะกินแกะเสียหมดแล้ว พวกชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ได้ยินเสียงเด็กร้องให้ช่วยดังนั้น ก็ตกใจ พากันถืออาวุธต่างๆ วิ่งจะไปช่วย ครั้นถึงที่ฝูงแกะอยู่ ก็ไม่เห็นสุนัขป่าสักตัวเดียว เด็กคนนั้นก็หัวเราะเป็นทีว่าหลอกผู้ใหญ่ให้วิ่งมาเก้อ พวกที่วิ่งไปนั้นรู้ว่าเด็กหลอกเล่น ก็โกรธพากันกลับมา ต่อไปไม่สักกี่วันนัก เด็กคนนั้นกำลังไปเลี้ยงแกะอยู่ เผอิญมีสุนัขป่าฝูงใหญ่มาจริงๆ แลเห็นฝูงแกะก็วิ่งกรูมาแต่ไกล เด็กคนนั้นแลเห็น จึงวิ่งไปร้องตะโกนบอกชาวบ้านให้ช่วยเช่นครั้งก่อน พวกชาวบ้านได้ยินก็เฉยเสีย ต่างนึกเคืองในใจว่าเจ้านี่มาหลอกเล่นอีก ก็ไม่มีใครไปช่วย ฝูงสุนัขป่ากำลังหิวจัด ก็แร่เข้าไปห้อมล้อม กัดแกะกินเสียจนหมด เด็กคนนั้นก็วิ่งร้องไห้หนีกลัวสุนัข กลับมาบอกพ่อแม่ พ่อแม่ก็ตกใจ ครั้นพูดไปพูดมาก็ได้ความว่า ที่เป็นเหตุอันตรายถึงกับได้รับความเสียหายครั้งนี้ ก็เพราะลูกของตัวเคยพูดจาเหลวไหลมามาก จนเมื่อมีเหตุจริงก็ไม่มีใครเชื่อ จึงเฆี่ยนตีลูกของตัวเป็นสาหัส อ่านนิทานสนุกสนุกจบแล้ว เด็กๆมาสรุปข้อคิดจากเรื่องกันนะคะ การพูดจาโกหกหลอกลวงคนอื่น ย่อมไม่ได้รับความเชื่อถือจากใคร และอาจนำผลร้ายมาสู่ตนได้ เด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ในเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันนะคะ อ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกับคุณครูเลย คะนอง คะนอง หมายถึงพูดหรือทำเกินขอบเขต เคี่ยน เคี่ยน หมายถึงตีด้วยไม้หรือหวาย ปั้นน้ำเป็นตัว ปั้นน้ำเป็นตัว หมายถึงโกหก สร้างเรื่องขึ้นมาไม่เป็นความจริง ปั้นน้ำเป็นตัวเป็นสำนวนนะคะเด็กๆ มีที่มาจากในสมัยก่อนยังไม่มีน้ำแข็ง คนจึงไม่เชื่อว่าน้ำสามารถทำให้แข็ง สามารถปั้นให้เป็นรูปทรงต่างๆได้ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 น้ำแข็งได้เข้ามาในเมืองไทย คนจึงร่ำลือว่าน้ำสามารถปั้นให้แข็ง ปั้นให้เป็นตัวได้ แต่บางคนที่ยังไม่เคยพบเห็นน้ำแข็ง ฟังแต่เสียงคำร่ำลือมา ก็คิดว่าเป็นเรื่องโกหก หลอกลวง สร้างเรื่องขึ้นมานั่นเองค่ะ จึงเป็นที่มาของสำนวน ปั้นน้ำเป็นตัว คำต่อไปนะคะ เผอิญ เผอิญ หมายถึง บังเอิญ เหตุที่เกิดโดยไม่คาดคิด สาหัส สาหัส หมายถึง รุนแรง ร้ายแรง เหลวไหล เหลวไหล หมายถึงพูดจาไร้สาระ พูดจาไม่น่าเชื่อถือ อันตราย อันตราย หมายถึงเหตุที่ทำให้บาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิต อาวุธ อาวุธ หมายถึงเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ทำร้าย ต่อสู้ หรือป้องกัน เด็กๆมาช่วยคุณครูชมพู่เรียงลำดับเหตุการณ์ในเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วเรียงลำดับว่าภาพใดเป็นเหตุการณ์ที่ 1 2 3 นะคะ เริ่มจากเหตุการณ์ที่ 1 คือภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ คือภาพตรงกลางเป็นเหตุการณ์ที่ 1 นะคะ เหตุการณ์ที่ 2 ถูกต้องค่ะ และก็เหตุการณ์ที่ 3 เก่งมากเลยนะคะ เริ่มจากเด็กเลี้ยงแกะพาฝูงแกะไปกินหญ้า แล้วก็นึกสนุกหลอกชาวบ้านว่ามีหมาป่ามากินแกะ ชาวบ้านก็เลยถืออาวุธมาช่วย แต่ไม่เห็นหมาป่าสักตัว ก็เลยรู้ว่าถูกหลอก เหตุการณ์ที่ 4 ค่ะเด็กๆ ภาพไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์ที่ 5 ล่ะคะ เก่งมาก แล้วก็เหตุการณ์ที่ 6 สุดยอดเลยค่ะ เหตุการณ์ต่อมา วันหนึ่งมีหมาป่ามากินแกะจริงๆ เขาจึงร้องบอกให้คนช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ต่อมาชาวบ้านไม่ไปช่วยเพราะคิดว่าถูกหลอก และเหตุการณ์สุดท้าย ฝูงแกะจึงถูกหมาป่ากินจนหมด ทำให้เด็กเลี้ยงแกะโดนทำโทษนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เย้ วันนี้เด็กๆได้สนุกกับนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเก่งมากๆเลยนะคะ คุณครูชมพู่เชื่อว่าเด็กๆที่น่ารักของคุณครูจะไม่ทำพฤติกรรมโกหก หลอกลวง ปั้นน้ำเป็นตัว เหมือนเด็กเลี้ยงแกะในนิทานใช่ไหมคะ เพราะเด็กๆของคุณครูเป็นเด็กดี น่ารัก ตั้งใจเรียน เก่งมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูชมพู่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย